สบายดีพี่น้อง วันนี้สาวลาวสิเดินทางไปเอา MOU เด้อพี่น้อง MOU เวียงจันทน์เด้อ เป็นจั่งใดการเดินทาง เดินทางแบบใดเนาะ เดินทางจักต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลย
ตรงนั้นได้ไหมกว้างอยู่ หรือว่าจะไว้ข้างล่างคะ แล้วก็จะขามดา โอ้บ้านแต่ที่ถึงงานมานะ
อยู่อยู่ประตูไส้เวียงจันทน์เด้อพี่น้อง ประเทศลาว
ถามเราอยู่จุดเลยนะ
ถ่าอยู่นี่แหละ ถ่าอยู่นี่แหล้ว
หายเลยมูไปเมื่อเดียว เล่าพูดรถนั่น หายรถหอ
วางมาล้างหั้นแหละ ได้แล้วบัตรหน้าตาแบบนี้เด้อพี่น้อง คู่กับพาสปอร์ต ดีใจเด้พี่น้อง ได้เป็นแรงงานถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ดีใจที่สุดเลยตอนนี้ ราคาที่เราเฮ็ดบัตรนี่เนาะพี่น้องเนาะ ราคาหมื่นหกห้าร้อยเด้อพี่น้อง แล่นเรื่องแล่นเอกสารนี่รวมทั้งหมดค่าใช้จ่ายหมื่นหกห้าร้อย ใบอนุญาตทำงานสองปีเด้อพี่น้อง ดีใจ ขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เข้าอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กดไลก์ให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย